ตอนนี้ก็คือป้าเพิ่นมาแต่สวนเนาะ ไปเก็บข้าวโพดมา เตรียมสิไปต้มขายตลาดเมืองแสนบ่แม่
เออ
สบายดีท่านผู้ชมเบิดสุผู้สุคนเนาะ จ้า น้ำใสสบายดีเบิ่งลูก แน่ <laughs> จ้า
ป้ามาก่อน ป้ามาก่อน
อ่ะ
ป้ามาก่อน คือ ป้ามาก่อน
ทุจ้า
ทุจ้า จ้า
มิด ก็คือมีทั้งข้าวโพดหวาน แล้วก็ข้าวโพดอีสัง เหนียวกับขาวเนาะ ส่วนนางก็อุดหนุนเพิ่นไป 20,000 กีบเนาะ 20,000 กีบก็สิได้หลายกว่าขายอยู่ตลาด เพราะว่ายังบ่ทันต้มเนาะ ป้าเพิ่นก็ให้นำแหน่ น้ำขึ้นพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้น้ำขึ้นแฮงเนาะ เดี๋ยวนางสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งสวนผักน้าสาว แม่ม่าน เป็นจั่งใด กล้วยสิออกแล้วหมอ มันเป็นจั่งใด
เจ็บแอว
<laughs> แม่ม่านกำลังสิออกลูก ถ้าอีกวันสองวัน พาพี่น้องไปเบิ่งสวนผักน้าสาวเนาะ เพิ่นปลูกหลายอย่างเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นสวนของป้าเนาะ เพิ่นปลูกอีจังว่า <laughs> ผักหอมแหน่ ขิงแหน่ ข้างเฮือนเนาะ กกกล้วยแหน่ ผักหอมป้อมแหน่ ใบมะฮะแหน่พี่น้อง เพิ่นกำลังปลูกเนาะ ปลูกแล้วเพิ่นก็เอาไปขายตลาดเมืองแสนพู้นแหละ มาทางฝั่งนี้ก็เป็นสวนผักน้าสาว สวนผักซื่อๆ พี่น้อง แต่ว่าดินหั้นก็คือของแม่ตุ้ยทางบ้านดอนฮีเนาะ พอดีใกล้เฮือนแล้ว น้าสาวได้เช่านาผืนนี้เฮ็ดเนาะ ก็เลยได้มาปลูกมาฝัง เพราะว่าข้างเฮือนเนาะ น้าสาวก็เป็นคนดุคนหมั่นเด้พี่น้อง พู้นเบิ่งของปลูกของฝังเพิ่นได้เต็มเลย นางเองก็ปากท้องแต่ละมื้อนี่ก็อาศัยกินกับน้าสาวนี่แหละ สะโตปลูกอีสร้างเรียบนี่ นี่ ปลูกบักถั่ว ทำอิฐดินหม่องนี้เนาะ หม่องที่ว่าน้าสาวเฮ็ดคูไว้นี่ เพิ่นปลูกบักแตงพี่น้อง แล้วทีนี้หั้นรื้อเครือบักแตงออก อันนั้นก็สิเป็นกกบักอือเนาะ บักอือนี่ใหญ่ นี่ยอดบักอือพี่น้อง น้าสาวก็แบบว่า เก็บยอดไปขายตอนเช้า บักลอย บักลอย มาเบิ่งบักลอย อันนี้ก็บักลอยเนาะ ทางฝั่งไทยก็สิเอิ้นว่า บวบเหลี่ยม อันนี้แบบทูน ทูน ก้านทูนพี่น้อง เออ เผือกมั้นี่ ทูน ทูนอันหนึ่ง เผือกเทื่อหนึ่ง บักพริกกำลังงามเด้อพี่น้อง กำลังออกดอก นี่ นี่นั้นบ่นี่ ปลูกของแล้วบ่นี่ ข้อยเหยียบของบ่ พี้ยอดบักอือสร้างลางอยู่ แกงใส่เห็ดได้เนาะ คือสิคัก อู้ ข้างไปทางแคมน้ำพู้นนะ สาวเพิ่นก็สิปลูกอ้อยเนาะ นี่ก็เป็นต้นหมากหุ่ง อันนี้เป็นบวบเครือหรือบวบเหลี่ยมนี่สะโตะ โอ้ คือเห็นเป็นเหลี่ยมนี่ บ่หรือว่าผสมบ่ นี่เป็นบวบกลมกับบวบเหลี่ยมเนาะ ผสมกัน มาเบิ่งบักเขือ อุ้ย บักเขือพี่น้อง นี่บักเขือ นี่ บักเขือนี่เก็บกินได้แล้ว มันแก่แล้วสะโตะ นี่ หน่วยใหญ่ หน่วยเดียวอีสัง หน่วยหลายหน่วยเติบแหละ มาทางนี้ก็เป็นผักอีตู่ ผักอีตู่นี่ก็คือกินกับตำส้มบักถั่วพี่น้อง คักปานหยังเด้ นี่ก็เป็นหนานผักหอมยาว ผักหอมอันนั้นเนาะ ผักหอมป่น ทางฝั่งไทยก็เอิ้นว่าผักสะระแหน่หั้นแหละ หนานนี่ก็เป็นผักหอมป้อม เพิ่นกำลังกล้าเนาะ หนานนี่แหละกำลังปลูกนี่ ปลูกอีสังสะโตะ ผักหอมป้อมคือกัน บ้านเฮาก็จั่งซี้แหละพี่น้อง ก็ปลูกไว้กินแหน่ ไว้ขายแหน่ แบบว่ามันก็จะซอยประหยัดเงินไปหลายเติบเนาะ ถ้าเฮาไปซื้อเขาหั้นก็คือเปลืองขนาด นี่เฮ็ดเป็นแถวนี่ก็คือต้นใบโหระพาเนาะ เห็นใบโหระพานี่ก็คืออยากกินหมูกระทะขึ้นมาทันทีเลย สะโตะอีกล้วยชวนกินหมูกระทะมื้ออื่น <laughs> ฝั่งนี้ก็สิเป็นกกบัวละพาเนาะ แต่ก่อนก็สิเป็นเพิ่นปลูกอยู่แคมน้ำพี่น้อง แต่ว่าพอน้ำขึ้นแล้วก็ขยับกกขึ้นมาปลูกอยู่เทิงพี้เนาะ หลกกกขึ้นมา บักพริกก็คือกันทางนี่ แต่ก่อนปลูกอยู่ลุ่ม อันนี้ก็ย้ายขึ้นมาเทิงเลย ไปทางนั้นก็สิเป็นบักข้าวโพดเนาะ มาข้ามมาทางนี้ก็สิเป็นบักเขืออีก บักเขือนี่กำลังใหญ่ แล้วก็บางต้นนี่ก็กำลังออกดอกเนาะ ออกดอกออกหมากแล้วพี่น้องเอ้ย หม่องใดดินว่างๆ นะ สาวเพิ่นก็ปลูกหั้นปลูกนี่ใส่ อ้าว เบิ่งพี้ มาเทิงจอมโพนนี่ก็มีอีก กกผักอีตู่ แต่ว่าบ่ค่อยงามปานใดเนาะ อยู่หม่องนี้ มาเบิ่งบักบวบเหลี่ยมอยู่แคมน้ำเนาะ บ่อนนี้นะสาวก็แบบว่าเก็บขาย เก็บให้คนไปหลาย ไปหลายเติบแล้วเนาะนี่ พู้น ขึ้นไปทางเทิงพู้นก็มี มาทางฝั่งนี้ก็หนานผักหอมป้อมอีกพี่น้อง ผักหอมป้อมนี่ก็ขายดีขนาดใด ไปยามใดก็เบิดทุกรอบเนาะ ขายอยู่ตลาด ขายส่งแหน่ ขายย่อยแหน่ ข้าวโพดก็กำลังเป็นฝักเนาะพี่น้อง เป็นข้าวโพดขาว บ่แม่นข้าวโพดสีเหลืองเนาะ พี้ ปลูกอยู่แคมน้ำเนาะ แคมน้ำ ถ้าฝน <laughs> ตกแฮงๆ นี่ น้ำท่วมนี่ก็ท่วมคือกันเด้พี่น้อง แต่ก็ยังดีว่ามันเริ่มออกฝักแล้วเนาะ นี่ก็เป็นหนานผักคือกันเนาะ กางมองไว้ย้านไก่เข้าพี่น้อง พู้น ข้าวตอนนี้ก็กำลังเขียวงามเนาะ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว คันคูใหม่นี่น้าสาวก็สิปลูกบักถั่วเบิดเลยพี่น้อง ปลูกจนแต่พู้นหาพี้ สุดแคมฮั้วพู้นล่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง กำลังออกดอกบาดสนัดเลย สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งสวนผักน้าสาว สวนพอเพียง เพียงพอ บ่พอก็ไปขายตลาด <laughs> ก็พอได้ซื้อพริกปลาแดกแป้งนัวไปเนาะ พอแก้ขัดแก้จนไปหน่อยหนึ่ง นางก็สิได้ปิดคลิปไปก่อน เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นางเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ สบายดี